สวัสดีครับ และแล้วก็กลับมาสู่ Half-Life นะครับ part ที่ 8 แล้ว part นี้น่าจะเป็น part สุดท้าย เพราะว่าเราน่าจะใกล้เผชิญบอส ดร.บลีนนะฮะ โอเค ลุยเลย
So, this is Dr.
โอ้โหพลังสูง
Freeman.
นี่ไง
At last. I wish I could say this was a pleasant surprise, but it's neither a surprise nor, as you will surely agree, very pleasant.
เจ๋งแค่ไหนอ่ะ ดึง จอมาได้
I have nothing if not pragmatic.
พลังงานแรงสูง ดึงมันออกมา ใช้เป็นอาวุธได้เลยนะฮะ โอ้โอ ลืม ขอกลับไปดึงใหม่ เอามาป้องกันอาวุธมันด้วยแหละ ไม่ใช่อะไรโอ้โห ดึงจากระยะไกลมากๆ ยังได้อะ ชิลมาก โอ้โห ลอยเลย เรียกได้ว่าตอนนี้โคตรเป็นซูเปอร์ฮีโร่
Well, Dr. Freeman, under other...
พังทิ้ง ไม่อยากฟัง เหม็นขี้ฟัน โอเค ทางไหนต่อ ซับไตเติลยังขึ้นอยู่เลยอะ โอเค มันจะเป็นทางนี้ ลิฟต์ อ้าว สนุกแล้วครับ แต่เหมือนโดนเราแล้วจะเจ็บตัวด้วยต้องระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะ ทางนั้นมีอะไรไหม อ๋อ ไม่มี โอเค ไปต่อ ดูดมา คุ้นๆไหมฮะ มันคือกระสุนระเบิดของปืนกลอีกชนิดหนึ่งนะฮะ อุ๊ย มันมีระเบิดด้วยว่ะ โอเค ยิง รัวๆหมดหรือยัง หมดแล้ว เคลียร์ โหลดแมป เหลืออยู่อาวุธเดียวเลยนะฮะตอนนี้
Your mentors are partly to blame, of course. My disappointment at Eli Vance and Isaac Kleiner is far greater than my sorrow over your unfortunate choice of career path.
เสียดายไม่มีซับ ไทย
In a way, I suppose you couldn't have done otherwise.
แปลไม่ออก ไม่งั้นจะยืนฟัง
Who knows what seeds of iconoclasm they planted when you were young and gullible. While they certainly share a great part of the responsibility for the recent Troubles. It is you alone who have chosen to act with such willful disregard for humanity's future.
อ๋อมีแค่นี้เหรออ๋อ มีอีกไหมเหมือนมียิงมาอีกอะ ทางไหนวะ ข้างบน ไม่ถึงว่ะ อ๋อมีกดปุ่ม ทางไหนวะข้างบน โอ้โห ยังตามมาถ่ายภาพ เดี๋ยว ข้างบนนี่ดึงมาได้เลยง่าย สูตร SP เร็วมากฮะแป๊บเดียวเท่านั้น อันนี้ก็ลงมาเรื่อยๆเนอะ ทำ achievement ไม่ใช่อะไร ทำไมยังไม่มาสักที มาจากข้างล่างหรือมาจากข้างบน ชิลมากอะเติม SP แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็ม อ๋อเนี่ย lift โอเค ขึ้นแล้ว โอ้ยมันยังยิงเราโดนว่ะ โอเคเคลียร์ เหมือนมีมาอีก โอเคเคลียร์ ชิวๆยาวๆไป ตรงนี้ยังดูเรื่อยๆนะฮะ พลังงานแสดงว่าต้องได้ใช้ หนีไปนู่นแล้วตัวหนึ่ง ตาย ต้องมีขึ้นไปเจออีกแน่ อันนั้นคืออะไร นี่ไง ดูดมา ทางไหนอีกวะฮัลโหลฮัลโหล ข้างบน ดูดค้างไว้เลย <laughs> มีอีกไหม มาแล้ว โอเค
Tell me, Dr. Freeman, if you can. You have destroyed so much. What is it exactly that you have created? Can you name even one thing?
โอ๊ย ยังไม่หมด ไปแช่น้ำไป มันให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม achievement โอเค ครบ 15 ไปต่อ <coughs> ข้างหลังตามมาครับ ต้องรีบนิดนึง มันน่าจะมาไม่จำกัด
I have laid the foundation for humanity's survival.
โอ้โห
Not as we have narrowly defined ourselves, but as something better than
มา มา โอ้ย ข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าศึกใหญ่ โอ้ย เอาไม่อยู่อ่ะ เชี่ยจะตาย เดี๋ยว โอ้ย ยิงมันไม่โดนอ่ะ อ้าวโอเคพัง กลับไปฮีนได้ไหมเนี่ย HP เหลือ4 โดนดอกเดียวคือตายแล้วเนี่ย มีให้ฮีนไหม อย่าเพิ่งมีตัวอะไรโผล่มาเลย
Gordon, look at what you are throwing away.
โอ้ย ห้อง
Is it worth it?
มีให้ฮีนไหม โอ้ นั่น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  ไปแล้วจ้า HP เหลือ4 บ้าไปแล้ว ขึ้นลิฟต์อีกแล้ว และดูเหมือนจำเป็นต้องขึ้นด้วย เพราะไม่มีทางอื่นไปต่อ โอเค ก็ตามนั้น กด E จริงๆการขึ้นก็เหมือนกับยอมจำนนยังไงไม่รู้อะเพราะเราก็เนี่ยทำอะไรไม่ได้ กดลงยังไม่ได้เลย ต้องไปส่งถึงที่หมายเท่านั้น <laughs> ดิน นะแล้วมีกล้องตรวจอย่างนั้นจะไปเหลืออะไร Error แน่นอน สวัสดี ถ่ายรูปเราไว้เรียบร้อย ถูกส่งไปห้องอื่น โอ้ อันนี้มันหน้าเมนูชัดๆ ซีนนี้ ชมวิวเลยฮะ ขนส่งอะไรวะ โอ้ มีแมลงอื่นๆด้วยอ่ะ ไม่เคยเห็น ยานถูกส่งออกไปรบ เข้าสู่ความมืด โหลดแมป อ้อ ไม่โหลด ว้าว มันสวยมาก เปิดไฟฉายยังไม่ได้เลย Dark Energy นี่ไง โดนยึดอาวุธไปสิ ถูกส่งลงมา
I'll take him from here. Don't struggle, it's no use. Until you're where he wants you, there's nothing you can do.
เราทำอะไรไม่ได้ ดิ้นก็ไม่ได้
I'm sorry, Gordon.
เจนี่เป็น spy ครับ เป็น spy ให้กับดร.บลีน นี่เราไหลไปนะเนี่ย ลอยไป
Meteorological
หรือไม่ใครลากเราอยู่ข้างหลังวะ
worlds stretched thin across the membranes where the dimensions intersect. Impossible to describe with our limited vocabulary.
What I've seen is also beyond words, Breen. Genocide. Indescribable evil.
ห้องนั้นอเล็กซ์แน่นอน
Good God.
Well, if it isn't Gordon Freeman at last.
โดนจับมาเผชิญหน้า กัน
What's this? I'll put it over there.
You have my gratitude, Doctor. First, you lead me straight to the doorstep of my oldest friend.
แต่ดูทรงแล้วเจ๊คนนี้แกดูรู้สึกผิดอยู่นะ
Then you deliver yourself.
ฮะ ดูเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นตัวร้าย
If I'd known you were going to come straight up to my office, I wouldn't have bothered hunting you in the first place.
อาจจะกลับตัวกลับใจใน EP 3
Having both of you in my keeping ensures I can dictate the terms of any bargain I care to make with the Combine. <laughs>
Dr. Breen.
Huh.
Wallace.
Yes, Judith, what is it?
The bargain we should be making is for Eli's life so he can continue his research.
Thanks to you, we have everything we need in that regard. You're more than qualified to finish his research yourself. What neither you nor I can do is convince that rabble in the streets to give up their senseless struggle. Yet Eli refuses to speak the words that would save them all.
Save them? For what?
Eli, if you won't do the right thing for the good of all people, maybe you'll do it for one of them.
เนี่ย
Alex, honey.
Dad. Gordon? No.
God damn you, Breen, you let her go.
คือเราไม่ได้โดนจับเว้ยแต่เราขึ้นมาเอง
So,
ตลกตรงนี้แหละ
will you let your stubborn short-sightedness doom the entire species, or will you give your child the chance your mother never had?
How dare you even mention her?
Alex, my dear, you have your mother's eyes, but your father's stubborn nature.
You haven't seen a bit of it yet.
Really? Well, let's see how well it serves you on the far side of a Combine portal.
Go ahead, Breen. If that's the worst you can do, send us both through your portal.
Oh, it's hardly the worst. But you might find that hard to believe once you get there.
It isn't necessary.
I agree. It's a total waste. Fortunately, Resistance has shown it is willing to accept a new leader. And this one has proven to be a fine pawn for those who control him.
No!
Don't listen to him, Gordon.
How about it, Dr. Freeman? Did you realize your contract was open to the highest bidder?
Gordon would never make any kind of deal with you.
I understand if you don't wish to discuss this in front of your friends.
ร่วมครับผมอยากร่วม มือ <laughs> ร่วมมือร่วม
I'll send them on their way, and then we can talk openly.
มือ เอา
Don't struggle, honey.
Dad, I'm so sorry.
Alex, sweetheart.
อ๋อเจ๊ทำตั้งแต่ตรงนี้เลย
Judith, what do you think you're doing?
We're doing what I could never do alone. We're stopping you.
นี่ลืมไปแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
Yes.
Guards, get in here! They know you betrayed them. They'll turn on you. Judith, Dr.
ไม่ทันแล้วด้วยเรียกการ์ดมา
Mossman, please.
Sorry, Wallace.
แล้ว
You're all out of time. Don't.
<laughs> เจอแค่ปืนช็อตไฟฟ้าขู่ไว้
Hurry!
แหมมันใช้แล้วมันใช้
Dad, hang on.
ไปหรือเปล่า
You fool!
Watch out, he's gonna...
No!
ตามไปตามไปไม่ทันมันเอาปืนไปด้วย
I thought
อี
don't worry about me.
แก บังอาจนัก
There's no time, Alex. He's on his way to the portal. You'll need this.
กดเข้าไปใหม่
Dr. Mossman, Judith, look after my father.
Don't you worry.
Dad, I'm not saying goodbye.
อยากนั่งเก้าอี้ผู้บริหารสูงสุดของเมืองนี้จัง
Never.
Come on, Gordon. Let's go.
ตั้งไม่ได้ นี่สีนี้สวยดี
I'm not leaving you again, Eli.
<laughs> นี่เอาไปด้วยเอาไปเคลี้ยงใส่หน้ามัน
Gordon, we haven't known each other very long, but I know you didn't have to do this. I had to rescue my father, but you... Well, thanks for coming after me.
ตามไปกระทืบมันด้วยกัน
Hey, listen. That's him.
<laughs> มีสีหน้า
There he is.
เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยง
Hurry, he's right behind you.
มึงโอ้ยเคลี้ยงเข้าไปไม่ได้มึง ไปแล้วทิ้งปืนไปด้วย
Damn it, not again!
มีโบกมือลาเดี๋ยวเถอะ อันนี้เต็มอยู่ฮะ โอเค
Hey, look what he left behind. The gravity.
เอาหัวไปด้วย
<laughs> He doesn't have a clue, does he?
โอเคเก็บ
I wonder where he's going. Oh my God.
นี่มันคืออะไร
This is the Citadel's dark fusion reactor.
Citadel Dark Fusion Reactor
It powers their tunneling entanglement device.
คือ อะไรวะ
We'll never have a chance like this again. We've got to stop Dr. Breen.
ไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรบ้าง
I can't shut it down. Looks like he's turned over control to the other side. You'll have to go into the core and do what you can.
ต้องกลับไปทางไหนทางเก่า
Get in the elevator and I'll let you know.
ลิฟต์ใหม่หรือลิฟต์เก่า
Don't forget to charge up your suit.
โอเค เละไปแล้วหัว
Do your worst, Gordon. But be careful.
เละซะ จะบดด็อกเตอร์บีนให้เละเหมือนรูปปั้นอันนี้ ดูดกลับมาไม่ได้ด้วย อ๋อ ดูดได้ โอเค โอเค เจอทหารอีกไหม เจออีกแน่ ขวา เอาลงเฉย แต่ซ้ายมีอะไรไม่รู้ ไหนวะ
Dr. Freeman, you really shouldn't be out there.
ไหนวะ
At the moment of synapse, as I teleport, this chamber will be bathed in deadly particles that have yet to be named by human science.
มาแต่เสียง อ๋อ นี่เนี่ยเหรอ
Perhaps when I have the leisure to do the work myself, I'll name one of them after you.
มองไม่ ออกเลยว่าก้อนน้ำอะไร
That way you won't be completely forgotten. When the singularity collapses, I will be far away from here, in another universe, as a matter of fact.
ถล่มมัน เลย
You, on the other hand, will be destroyed in every way it is possible to be destroyed, and even in some which are essentially impossible.
ถล่มไม่ได้ ต้องขึ้นลิฟต์แล้ว อ๋อไม่ไปทางนี้ โอเค นี่มันมีพลังงานอะไรบางอย่าง โอ้โอมันมา ต้องรีบ ต้องรีบ
I don't know what you can possibly hope to achieve apart from your own annihilation.
ต้องขึ้นลิฟต์แล้วฮะ
This was futile.
โอ้ตรงนั้นอยู่ไกลไป ปืนเลยเหลืออยู่ปืนเดียวด้วย โอเค โดด ไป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  ขวา ขวาเข้า โอเค ทางนี้เนอะ ยังไงต่อ รอลิฟต์ ต้องรีบ ไปทางไหนต่อวะ นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ดูอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน มันน่าจะขึ้นมากขึ้น ขึ้น โอเค ขึ้นแล้วเลี้ยวขวา โอเค โดดลงนี่แล้วกัน ดูดแล้วยิงทิ้ง อันนี้
I could have told you that was pointless, Dr. Freeman.
เอ้า กลับมาที่เก่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องไปทางนี้ ใช่ไหม งงละ ทางไหนวะ ขวา
Are you still with us, Dr.
โอเค ขวา
Freeman? Not for much longer, I think.
โอเค
If only you had harnessed your boundless energy for a useful purpose.
ขึ้นมาแล้ว
Oh my God. The portal's opening.
พอท่อเปิด นี่อเล็กซ์อยู่ตรงนี้ โอเค ยิงใส่
I hope you said your farewell.
อ๋อ พวกนี้นี่เอง โอ้ เดี๋ยว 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 ต้องกำจัดอะไรเนี่ย เดี๋ยว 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 ดูทรงแล้วไม่ง่ายแน่ๆ อ๋อสะเทือนอยู่ ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ยิงอะไรต่อ จัดมาตรงกลางไม่ใช่เอ้ยตรงกลางเหมือนใช่นี่ไง นี่ไง
Go back, Freeman. You have no idea what you're doing.
นี่ไง ทำลาย ทางนี้เหมือนหมดแล้ว ดูด ยิง ยิง
You don't know what you'll unleash.
เจ๊ง
You could bring down this whole city or think, man, think of the people below.
อะไร อีกอะไรอีก
No!
<laughs> Yeah!
อ้าวเรียบร้อย
Did it!
จบ ครับ
Come on, Gordon.
จบภาค
We've got to get out of here. Maybe we still have...
ตูม ความจริงคือน่าจะตายกันหมดตรงนี้แหละ
Time, Dr. Freeman?
แต่มันไม่หยุดตรงนี้ ทุกอย่างถูกเงียบลง
Is it really that time again? It seems as if you only just arrived.
มาแล้ว ครับ
You've done a great deal in a small time span.
พุ่งลงไปต่อยหน้า
You've done so well, in fact, that I've received some interesting offers for your services. Ordinarily, I wouldn't contemplate them, but these are extraordinary times. Hmm? <laughs> Rather than offer you the illusion of free choice, I will take the liberty of choosing for you, if and when your time comes round again. I do apologize for what must seem to you an arbitrary imposition, Dr. Freeman. I trust it will all make sense to you in the course of, well, I'm really not at liberty to say. In the meantime, this is where I get off.
ไปซะแล้ว ตามไปไม่ได้นะฮะ ควบคุมอะไรไม่ได้ตอนนี้ จบภาค แบบมีต่อ Half-Life 2 Episode 1 นะครับ part หน้า อันนี้ภาคหลัก Half-Life 2 ถือว่าจบไปแล้วนะครับ โอเค ผมข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกัน
Lamar? Lamar! Blast that little... Where did she get to?
ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ